Affirmations ที่จะทำให้เขาคิดถึงเรา แต่เดี๋ยวทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าคำว่า affirmation แปลว่าอะไร คำว่า affirmation นะคะ สื่อถึงการตอกย้ำกับตนเอง เพื่อให้เชื่อในสิ่งนั้นๆ ในคลิปนี้นะคะ เราจะยกตัวอย่าง affirmation สอง คลิปนะคะ ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก แล้วก็มีหลายคนเมนมากว่าทำให้คนคนนั้นนึกถึงเรา แล้วก็ถึงขั้นคลั่งนะคะ หรือว่า obsess affirmation อันแรกที่น่าจะดังที่สุดก็คือ I don't chase, I attract. What belongs to me will simply find me. ฉันไม่วิ่งไล่ตาม ฉันดึงดูด อะไรที่เป็นของฉันก็จะหาฉันจนเจอ ส่วนคลิปนี้นะคะก็คือ No matter what he is doing, no matter who he is with, he is always thinking about me. Everything reminds him of me. ไม่ว่าเขาจะทำอะไรหรือว่าอยู่กับใคร เขาจะนึกถึงเพียงแต่เรา ทุกอย่างจะทำให้เขาคิดถึงเรา เขาบอกว่าจะทำให้คนคนนั้นคลั่งรัก
จิตวิทยาทดสอบคุณสำคัญแค่ไหนในหัวใจผู้ชาย คุณลองถามประโยคง่ายๆนี้ ประโยคเดียวกับผู้ชายของคุณ คือ คุณจะทิ้งฉันใช่ไหม คุณคิดว่าเขาจะตอบยังไง ถ้าเขาตอบกลับมาว่า ที่รัก ฉันจะไม่ทิ้งคุณตลอดชีวิต นี่คือผู้ชายเลวที่กำลังหลอกคุณอยู่ ถ้าเขาตอบว่า ฉันจะทิ้งคุณได้อย่างไร นี่คือผู้ชายที่ชอบคุณ ถ้าเขาตอบว่า ไม่นะครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ นี่คือผู้ชายที่ห่วงใยคุณ ถ้าเขาตอบว่า ทำแบบนี้ได้ยังไง เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า นี่คือผู้ชายที่รักคุณอย่างแท้จริงนะครับ ถ้าเขาตอบว่า ทำทำไม นี่คือคนที่กำลังจะทิ้งคุณไปนะครับ ถ้าเขาตอบว่า อะไรนะ คุณพูดอะไรเนี่ย นี่คือคนที่ไม่สนใจคุณเลย ผมอยากจะท้าคุณ คุณกล้าไปถามแฟนของคุณหรือเปล่าครับ ถ้าถามแล้ว มาคุยกันในคอมเมนต์นะครับ กดติดตามผมอาลีบาบา เราก้าวหน้าไปด้วยกันครับ
อันนี้แม่งโคตรจริง ไม่มีใครบอกได้ว่าควรพอหรือว่าควรทนต่อไป แต่ใจที่บอบช้ำของคุณเองนั่นแหละที่จะเป็นคำตอบ ว่ามันเจ็บมากเกินไปหรือเปล่า แล้วที่ให้อยู่เนี่ย ให้แต่เขาจะลืมให้ตัวเองใช่ไหม